อ่า วันนี้ก็ เออหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมอยู่ดีๆเดี๋ยวก็ผมสั้น นี่ หรือว่าอยู่ดีก็ผมยาวใช่ไหม คือจะบอกว่าผมจริงๆอ่ะมีอยู่แค่นี้ <laughs> คือสั้นมาก ผมเสีย แล้วก็เลยต้องตัด เหลือแค่นี้เอง แต่ว่าแบบที่ทุกครั้งที่ ทำไมเวลาไปออกงานหรือว่าอะไรอย่างงี้แล้วแบบว่าอุ้ย ผมยาวอะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆแล้วเป็น hair piece นี่วันนี้ก็จะมาให้ดู ก็คือจะเป็นแบบนี้ hair piece นี่ก็คือเหมือนกับว่าติดผมเราไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบม้วนอะไรอย่างงี้ได้ตามปกติเป็นผมจริง สามารถม้วนได้ได้ทุกอย่าง มันก็จะมีหลายแบบ นี่ อันนี้ก็จะแบบอันเล็กคือต้องติดหลายๆอัน นี่ อันเล็กก็ต้องติดหลายๆอัน แต่ว่าอันนี้ที่ใช้ตลอดคืออันนี้จะเป็นอันใหญ่ สภาพเยินมาก เยินจริงจัง นี่ ก็จะแบบง่ายมาก ที่ทำคือแค่แบ่งผม แล้วก็ติด คือบางทีแบบชุดบางชุดมันก็เหมาะกับผมยาวๆใช่ไหม แล้วเหมือนแบบเราผมสั้นไงกว่าผมเราจะยาวไงมันไม่ทันใจ ไม่ตามเทรนนะจ๊ะ เราก็เลยต้องหาอะไรเสริมเดี๋ยวมาแล้วก็กดแปะเข้าไปมันจะเป็นกิ๊บ แบบนี้ เดี๋ยวนะ ลายมา เป็นกิ๊บแบบนี้ นี่ ก็แค่แปะอย่างนี้ ติดกับผมเรา ปึ๊บ ผมเราก็จะยาว เห็นไหม ทันตาเห็นน่ะ ง่ายมาก ปล่อยลงมา นี่ คืออันเดียวอยู่ แล้วก็แบบ คือผมเราคนเราเนี้ยก็จะยาวอ่ะ มันแบบ บางทีมันก็ใช้เวลาอย่างแบบ อย่าง อย่างของเราเองเนี่ย ผมเสียมาก คือผมแบบแห้งแล้วเสียมาก คือมันก็ต้องคอยแบบ เหมือนแบบเล็มออกสไลด์ออกอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยต้องใช้วิธีอย่างงี้ คือง่าย นี่ เห็นไหม แล้วเราก็แบบ คือผมต่อเนี่ยคือสามารถทำสีได้ ทำได้ทุกอย่าง ทำสี ม้วน ได คือโดนความร้อนได้ปกติ เพราะมันคือเป็นผมจริงๆ นี่ แล้วก็คือมันจะดีอย่างหนึ่ง อันนี้ก็คือมันจะหนา เพราะว่า เหมือนกับว่าเราทำเป็นชิ้นใหญ่ ไม่ต้องติดแบบ ถ้าติดหลายๆอันบางทีแบบติดเบี้ยวบ้าง ติดไม่เท่าก็บ้างอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบ ไม่โอเค แต่นี้ก็คือแบบมาพอดี ถ้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ถ้าแบบตามแบบบางทีบางที่อะไรเงี้ย มันก็จะเป็นแบบ เขาเรียกว่า เออเป็นไหมบ้างอะไรเงี้ย ก็จะโดนความร้อนไม่ได้ หรือบางอันที่มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออหยิกทำเป็นรอนหยิกไว้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบแค่แบบให้เราไปจับจับทรงเข้าทรงเงี้ยบางทีมันโดนความร้อนไม่ได้เลยแล้วมันก็จะไม่เหมือนผมจริงแต่เนี้ยคือมันเหมือนผมจริงมาก คือคนไม่รู้คนไม่รู้เลยว่าแบบติดผมหรออะไรอย่างเงี้ย ก็คือเอาไปสไลด์ให้เข้ากับเราเองอะไรเงี้ย นี่ ถ้าถามว่าหาซื้อที่ไหน <laughs> มันมาขายของอีกแล้ว แต่จริงๆคือแบบมีคนถามไงว่าแบบเอ้ยทำไมแบบผมแบบ เดี๋ยวสั้นเดี๋ยวยาวเดี๋ยวแบบยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้าใครสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่ไลน์เอ่อแก้มบุ๋ม dot เอ่อ shop ก็คือ k m b u m dot s h o p นั่นแหละ แค่นั้นเอง แล้วจะมาตอบทุกคำถาม โอเค ไปแล้วนะ จะมาบอกแค่นี้ หรือว่าอยากให้ม้วนดูมาให้ดูไหมม้วนได้นะ แต่เดี๋ยวมันจะเสียเวลา สี่นาทีแล้ว โอเคนี่ให้ดูอีกทีอ่ะให้ดูใกล้ๆอ่ะ นี่มันก็จะเหมือนเราแบบ ผมยาว แล้วก็ วิธีดูแล ลืมบอกง่ายมาก แค่ แกะนางออกมา ปึ๊บ แล้วไปสระ เหมือนผมเรา ได้เลยใส่มูสใส่ชีสเปรย์ได้หมด อย่าไปยีนะ เดี๋ยวมันพังแค่นั้นเอง นี่เอาออกมาก็แค่เนี้ยผมเราก็สบายๆชิวๆง่ายมากถ้าใครสนใจก็แอดไลน์มานะไปแล้วบ๊ายบาย